สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม คิดถึงโรงเรียนหรือเปล่า คิดถึงเพื่อนไหม ก็เราจะเรียนแบบนี้ค่ะ เรียนออนไลน์แบบนี้ไปประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์ว่าหลังจากเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะสถานการณ์ดีขึ้นไหมนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่โรงเรียนตามปกติเนาะ แต่วันนี้ก็เรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ อ่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องระดับภาษานะคะ คือก่อนหน้าที่เราจะปิดไปเนี่ยครูสอนอิสรยานภาษิตไปแล้ว ซึ่งเป็นสุภาษิตจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้หรือเปล่าไม่รู้ครูจะคิดว่าเราจำได้นะคะ คืออันนี้มันจะเป็นเรื่องใหม่นะคะ เป็นหลักภาษาเป็นเรื่องใหม่นะ เรื่องระดับภาษานะคะอ่ะเริ่มเลย คือการที่เราจะใช้ภาษาค่ะ มันควรที่จะดูด้วยว่าเราใช้ภาษาได้เหมาะสมไหมนะคะ การใช้ภาษามันจะต้องคำนึงถึงสถานการณ์ บริบท สภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็ดูว่าบุคคลไหนควรที่จะใช้ภาษาแบบไหนนะคะอ่ะซึ่งระดับภาษามันจะแบ่งออกได้เป็น 5 ระดับนะคะ จะมีระดับพิธีการ ระดับทางการ กึ่งทางการ สนทนา แล้วก็กันเองนะคะระดับแรกคือระดับพิธีการนะคะ ภาษาระดับพิธีการเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าพิธีการนะคะ มันจะเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะเวอร์วังเวอร์วังอลังการนะคะ งดงามใช้คำสูง มีความซับซ้อนนะคะ คือไม่ใช่ว่าเราจะเอามาคุยกันแบบทั่วไปอะวันธรรมดาปกติเราคุยกับเพื่อนกับครูกับอะไรเราจะไม่ใช้ภาษาเนี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเป็นภาษาที่มีความประณีตอ่ะแทรกตรงนี้นิดนึงคำว่าประณีตนะคะ ประณีต นักเรียนหลายคนจะเขียนผิดเป็น ประณีต แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นคำว่าประณีตนะคะ ประณีตนะ อันนี้ไม่เอานะ เป็นประณีตนะคะ มันจะเป็นภาษาที่มีความประณีตนะคะ ยกตัวอย่างเนี่ย อย่างในกรอบที่ครูยกตัวอย่างให้ดู ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตึ๊ดๆๆเนี่ยค่ะ คือมันจะเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคยอะค่ะ พอมันเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคย มันก็มีความสวยงามเนาะ ดูจากคำแล้วมันก็สวยงามใช้คำระดับสูงนะคะ นอกจากจะใช้ในการกล่าวถวายราชสดุดีแล้วก็ยังใช้ในการเปิดประชุมกล่าวปราศรัยต่างๆนะคะ คือภาษาระดับพิธีการนะคะ 2 คือภาษาระดับทางการ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษามาตรฐานราชการนะคะ คือมันจะมีความถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้คำสูงแบบสูงเวอร์วังเหมือนอันที่แล้วอะค่ะ แต่มันก็ยังมีความเป็นทางการอยู่นะคะ เช่น การเขียนรายงานวิชาการ การกล่าวเปิดงานสำคัญสำคัญอะไรพวกนี้ค่ะ ดูตัวอย่าง 3 อันนี้ เหมือนที่เขาประกาศทั่วๆไปค่ะ มันจะใช้คำที่ค่อนข้างจะเป็นทางการนะคะ 3 คือภาษาระดับกึ่งทางการ มันจะคล้ายกับภาษาทางการนั่นแหละ มันมีคำว่ากึ่ง คือมันอาจจะไม่ได้เคร่งครัดมากขนาดนั้น บางทีมันอาจจะมีภาษาระดับสนทนาเข้ามาปนอยู่ด้วยนะคะ ก็คือมักจะใช้สื่อสารกับคนที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยอะค่ะ หรือว่าคนที่อายุมากกว่าเราอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนในกรอบอะรู้หรือไม่เหตุใดง่วงกลางวันหาวแล้วหาวอีกอย่างเงี้ย มันก็จะมีคำที่มันเป็นคำแบบภาษาสนทนาเข้ามาปนอยู่ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีความเป็นทางการอยู่อะอันนี้คือภาษาระดับกึ่งทางการ มันจะแยกออกจากกันยากนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองฟังให้จบก่อน 4 นะคะ คือภาษาระดับสนทนา มันจะเป็นการใช้สนทนาตอบโต้กันกับบุคคลที่เราอาจจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นรูปประโยคที่ง่ายๆ มันจะไม่ค่อยเป็นทางการ แต่มันยังมีความสุภาพอยู่นะ อย่างเช่นผู้ประกาศข่าว เวลาที่เขาพูดข่าวเล่าข่าวอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะมีการแทรกความเห็นตัวเองอย่างเงี้ยเข้าไป หรือว่าในกระทู้พันทิปต่างๆ เวลาที่เราไปตอบคอมเมนต์ใครอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ค่อยสนิทอะ เราก็จะใช้คำที่มันสุภาพถูกไหม แต่มันก็ไม่ได้เป็นทางการ ไม่ได้เป็นพิธีการขนาดนั้นนะคะ มันก็จะใช้ภาษาพูดนี่แหละ แต่มันมีความสุภาพนั่นเอง และสุดท้ายคือภาษาระดับกันเอง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาปากนะคะ ก็คืออันนี้คือเราจะใช้ทุกวันใช้บ่อยนะคะ คือจะใช้พูดกับคนที่เราสนิทนะคะ สนิท แล้วก็มันจะเป็นภาษาที่ไม่ได้เคร่งครัดอะค่ะ อาจจะมีคำแสลง มีคำหยาบลงไปด้วย แต่ว่าภาษากันเองอะค่ะ มันจะไม่ใช้เป็นภาษาเขียนนะ อย่างเวลาที่เราตอบข้อสอบของครูอะ บางคนก็ใช้ภาษาระดับกันเองในการเขียนตอบข้อสอบข้อเขียนข้อสอบอัตนัยอะค่ะ ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมเนาะ แล้วก็ในเรื่องสั้นในนิยายนะคะ ที่มันจะเป็นบทสนทนาค่ะ เขาก็จะใช้ภาษาระดับกันเองอยู่ในนั้นเหมือนกันนะคะ นักเรียนคุยกับเพื่อน นักเรียนคุยกับ คนสนิทอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ภาษาระดับกันเองนะคะเพราะว่าเรามีความสนิทกันอยู่แล้วเนาะอาจจะมีคำหยาบบ้างอาจจะมีตัดคำบ้าง มันก็ยกตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะเราจะตัดเป็นคำว่าอะไร มหาลัยใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นนะคะหรือว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เราก็จะพูดว่าอะไรชั้นม.3 นั่นแหละอันนี้นะคะคือการตัดคำหรือว่าภาษาระดับกันเองนะคะก็จะใช้ในการพาดหัวข่าว เนี่ยอย่าง ใน ตัวอย่างนะคะหยาดพิรุณนะคะพูดว่าวัสั้นนะคะอันนี้คือคำว่าวัสั้นก็เป็นภาษาถิ่นภาษาถิ่นก็เป็นภาษาระดับกันเองเหมือนกันนะคะนี่อย่าเล่นกับแม่อ้ำ ปรี๊ด สื่อเสี้ยมพาดหัวไม่ดูตาม้าตาเรืออย่างเงี้ยอันนี้มันคือภาษาที่เป็นภาษาระดับกันเองนะคะ อ่ะสรุปเลยคือภาษาไทยอะค่ะมันจะมีอยู่หลายระดับซึ่งการที่เราจะใช้ภาษามันจะต้องคำนึงถึงโอกาส สถานที่แล้วก็บุคคลว่าเราควรที่จะใช้ภาษาแบบไหนกับใครนะคะซึ่งเราแบ่งออกมาได้เป็น5ระดับมีพิธีการอันนี้เขียนผิด พิมพ์ผิดนิดนึง แก้ให้หน่อยไม่ใช่พิธีกรนะพิธีการ ทางการกึ่งทางการสนทนาแล้วก็กันเองนะคะภาษาที่มันเป็นภาษาระดับสูงใช้คำเวอร์วังอลังการมันคือพิธีการนะคะทางการก็จะถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ถ้อยคำตรงไปตรงมานะคะ กึ่งทางการก็จะไม่เคร่งครัดไวยากรณ์มากเท่ากับทางการสนทนาก็จะใช้พูดคุยกับคนที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะส่วนภาษากันเองหรือภาษาปากก็จะเป็นพูดกับบุคคลที่สนิทคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ อ่ะ เมื่อเรารู้จัก ระดับภาษาแล้วนะคะก็จะมีกิจกรรมให้ทำนักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุด คำถามคือ นักเรียนควรจะใช้ภาษาอย่างไรจึงจะเหมาะสม จงอธิบายและยกตัวอย่างประกอบให้ชัดเจนนักเรียนควรจะใช้ระดับภาษายังไงมันถึงจะเหมาะสมอ่ะ ต้องอธิบายด้วยนะยกตัวอย่างประกอบให้ชัดเจนด้วยนะอย่างเช่น ควรจะใช้ภาษาระดับพิธีการ กับจุดๆๆๆนี่นะคะหรือควรจะใช้ภาษาระดับ กันเองกับจุดๆๆๆยกตัวอย่างด้วยว่าใช้คำว่าอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะอธิบายมาด้วยว่าทำไมถึงใช้ภาษานี้กับบุคคลเหล่านี้นะคะเขียนมาให้ ให้มันชัดเจนนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนบอกแล้ว 5 คะแนนคือเขียนถูกต้องตรงประเด็นจับประเด็นสำคัญเข้าใจง่ายอธิบายยกตัวอย่างด้วย ก็จะได้ 5 คะแนนนะคะ แล้วก็ 5 4 3 2 1 คะแนน เกณฑ์คะแนนเป็นไงลองอ่านดูเนาะ ถ้านักเรียนเขียนแสดงความเห็นมาแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไม่มีการยกตัวอย่าง ไม่อธิบายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะได้คะแนนน้อยหน่อย นักเรียนก็เขียนอธิบายมานะคะ คือครูอยากให้นักเรียนเขียนลงในสมุดอะค่ะ แล้วก็ ครูสร้างเพจไว้แล้ว นักเรียนก็ไปกดไลค์แล้วนะคะครูจะตั้งโพสต์ขึ้นมา อย่างเช่น ส่งงานชิ้นที่ 1ม3/5 นักเรียนก็ไปคอมเมนต์ ใต้โพสต์นั้นนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปโพสต์ใหม่นะ แค่นักเรียนไปคอมเมนต์นะคะ นักเรียนไปคอมเมนต์เฉยๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวครูจะเช็ค ตามที่นักเรียนมาคอมเมนต์นะคะ วันนี้เรียนระดับภาษาเนื้อหามันไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าครูอยากให้นักเรียนทำศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นในหนังสือเรียนของเราก็มีนะ จะอยู่ในหนังสือ หลักภาษาและการใช้ภาษา หน้า 30 เดี๋ยวก่อน หน้า 35 เป็นต้นไปนะคะ ก็ ลองไปเปิดอ่านดูได้นะคะ ศึกษาเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ให้รอติดตามนะคะนักเรียนถ่ายภาพชิ้นงาน ถ่ายภาพนะ เขียนเสร็จแล้ว แล้วก็ถ่ายภาพชิ้นงาน เขียนชื่อให้ครูด้วยนะ เขียนชื่อข้างบน สมุดอะค่ะ เขียนให้เห็นอะว่านักเรียนคนนี้ทำงานมานะ แล้วก็ถ่ายภาพชิ้นงาน แล้วก็เอาไปคอมเมนต์ ให้ครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพุธหน้า จะเป็นเรื่องอะไรก็ เดี๋ยวรอติดตาม สำหรับวันนี้พอแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ